รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยในรายการ World of Speed ครับเราจะนำภาพมันๆในวงการมอเตอร์สปอร์ตมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้ครับเราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyota Racing Car Thailand 2020 ครับสนามที่ 1 หรือว่าเป็นสนามฤดูกาลณสนามพีระสกิจพัทยาครับ3รุ่นครับในรุ่นของ C14 47-2 และ 48 ครับ
จะไปไหน
เอาคันนี้ไปเลยเหรอ
โน่นคันโน้น
จิตวิญญาณเดียวกัน Yamaha R Series Racing Spirit
ชีวิตมีสองด้านใช้มันซะกับ New Street Adventure AT ใหม่ ADV 150
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ Run Stop
ความทรงจำจะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha XSR 155 Sport Heritage
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
รายการ World of Speed นำเสนอโดยแว็กวันผลิตภัณฑ์ car care นวัตกรรมเพื่อคนรุ่นใหม่ King เซนราเกาะความหอมถนอมบรรยากาศ ตอนรับเข้าสู่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับการแข่งขันโตโยต้าเลสซิ่งคาร์ไทยแลนด์สนามเปิดฤดูกาลครับรุ่นแรกนี่ในรุ่น 44 ครับรถ 25 คันการแข่งขันทั้งหมด 6 รอบสนามครับเปิดเกมขึ้นมาก่อนหมายเลข 20 ครับโอ้โหมาดีครับ 20 นี่ 25 คันนี่มีมานพมีพีระมีอัครการพันเทพอดิเทพกิติโอ้โห บรรยายกันไม่หวาดไม่ไหวครับ24 คันนี่25 คันขออภัย 6 รอบสนามเปิดเกมขึ้นมาก่อนนี่หมายเลข9140ครับขึ้นนำตอนนี้ แม่ข้างหน้านี่เขียนหมายเลข10ไม่ใช่ครับ ต้องดูเบอร์ข้างประตูครับหมายเลข140นี่มานพจิตธรรมวพรครับ overall 1,500มี 1,500 มี over 1,500 inter under 1,500แล้วก็รุ่น open ครับ3รุ่นควบเลยครับตอนนี้นี่เปิดเกมมาก่อนนี่หมายเลข47ครับพีรศักดิ์ชัยกุลงามดี ทายาทลงทอมาอ่อนนุชครับ ลงทอผ้าครับชัยกุลงามดีนี่เปลี่ยนชื่อหรือเปล่าหมายเลข47พีรศักดิ์ ชัยกุลงามดีนี่ คุณหล่อครับเสียชีวิตไปแล้วก็เป็นนักแข่งในอดีตครับ91อัครการสุวรรณครับตอนนี้91นี่อยู่อันดับที่3ในขณะที่241นี่241อยู่อันดับที่4พันเทพพัฒนรงกร เดี๋ยวสนามที่2นี่ เขาจะวิ่งกันที่31กรกฎาคมนี้แล้วก็ 1-2 สิงหาคมครับที่สนามพีระเป็นการแข่งขันในสนามที่2ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาหลังจากที่ โควิดครับ เราหยุดโควิดกันมา3เดือนครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนา <laughs> เปิดฤดูกาลครับโตโยต้าเลสซิ่งคาร์ไทยแลนด์ จะมากระหึ่มอีกครั้งหนึ่งครับในวันที่31กรกฎาคมและก็ 1-2 สิงหาคมที่จะถึงนี้ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยา มาดูเกมกันครับมานพ ในรุ่นของ overall 1,500ยังเป็นเจ้าฝูงยังเป็นผู้นำ241ที่อยู่อันดับที่4ครับพันเทพ โอ้ยเรียบร้อยครับอย่างนี้จอดครับหมายเลขเท่าไหร่ครับ73ครับรัชดากร จอดไปอีกหนึ่งคันแล้วครับ ใช่ไหม หมายเลข60ครับ 60ปราโมทนินเกษมครับ under 1,500ครับไฟลุกครับ เรียบร้อยครับ safety หรือว่า security ครับว่องไวครับดับได้ทันเหตุการณ์ครับภาย1นาที การแข่งขันทั้งหมด6รอบ ผู้นำจ่าฝูงยังเป็นหมายเลข140มานพยังเป็นผู้นำ ตามมาด้วยหมายเลข47ครับพีรศักดิ์ชัยกุลงามดี มาเป็นอันดับที่2นี่คืออันดับที่4ครับ เอาไปแล้วครับเทอร์โบไปแล้วครับ24 241เอาละเทอร์โบไปแล้วแกเทอร์โบนี่เรียบร้อยก็แต่ยังวิ่งได้ครับ ถ้ามีน้ำมันลาบนแท็กนี่โดม ดำส้มนี่โดนธงดำส้มต้อง ไปทำความเรียบร้อยหากรถตัวเองก่อนซ่อมแซมให้เรียบร้อยครับ นี่หมายเลข91อัครกรสุวรรณอยู่อันดับที่3อัครกรสุวรรณนี่ ลงในรุ่นของ over 1,500ตอนนี้ over 1,500ครับ1 2 3 4ครับอ้าวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Scoopy i Club 12 Remarkable Me เท่ใหม่
โลกไม่ลืม
All New Yamaha XSR 155 ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha XSR 155 Sport Heritage
สวยขนาดเนี้ยใครๆก็ติด YSS โชคดีไม่ต้องพึ่งโชค
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ลานสต็อป
ชีวิตมีสองด้านใช้มันซะใหม่ ADV 150
บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
รายการ World of Speed นำเสนอโดยแว็กวันผลิตภัณฑ์ car care นวัตกรรมเพื่อคนรุ่นใหม่ King เซนราเกาะความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับเกมยังสูสียังคุกคิกครับ1 กับ 2ครับคู่นี้47 กับมา140นี่ครับอันดับ1และอันดับ2สนามพีระเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ครับ สนามไม่ยาวสนามไม่กว้างเหมือนสนามช้างครับเพราะเกมต่อสู้โดยต้องฝีมือเท่านั้นครับ หมายเลข47พีระนี่พีระศักดิ์ขออภัยพีระศักดิ์ก็พยายามเหลือเกินครับหลายต่อหลายรอบเหลือเกิน มานพจิตธรรมวาพรนี่หมายเลข140แหมสปอนเซอร์ของเขาลิปควิกโมลี่น้ำมันจากเยอรมันครับ <laughs> ของคุณกิตคุณจิตการจนบัตรครับแหมก็เชียร์กันหน่อยเป็นสปอนเซอร์ให้เรา ในขณะที่ผู้ตามได้ใช้น้ำมันเครื่องเอลนี่ของคุณธนงลีอิสระนุกูลนั่นแน่เอลกับลิควิดโมลี่ครับลิควิดโมลี่ยังเป็นผู้นำเอลตาม <laughs> โฆษณาให้หน่อยเพื่อเราจะมีสปอนเซอร์ให้ แข่งขัน6รอบครับตอนนี้ อันดับที่3ตอนนี้หมายเลข91มาแล้วครับคันขาวๆนู่นครับ คนละรอบนะครับไม่เกี่ยว นี่1กับ2เก็บรถนอกรอบมาเรื่อยครับ สุดยอดจริงๆสำหรับ47นี่เรียกว่ากัดไม่ปล่อยเลยทีเดียว เสน่ห์ของสนามพีระครับเขาเรียกสนามปราบเซียนครับอย่างนี้นี่ ในขณะที่มานพจิตธรรมวาพรนี่ก็พยายามจะหนีครับหนีครับ <laughs> หนีครับนายแซงได้ก็แซงไป แซงได้ก็แซงไปแต่ยากครับไม่ง่ายครับฝีไม้ลายมือของเขานี่คือหมายเลข91อยู่อันดับที่3ครับคันนี้คันสี เหลืองๆแดงๆอันนี้คืออันดับที่3เก็บรถนอกรอบมาด้วยครับสำหรับอัครกรสุวรรณ แล้วก็241ครับ คันนี้ครับอยู่อันดับที่4พันเทพพัฒนนรงกร นี่โอเวอร์ 1,500 หมดเลยครับแถวหน้านี่ มาดูคู่นี้ครับมาดูคู่นี้อติคนละรอบครับอ้าวขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้ว <laughs> 41ขึ้นแล้วครับ อ้าวเปลี่ยนแล้วครับตำแหน่งนี่เปลี่ยนแล้วครับ47ขึ้นแล้วไม่ใช่41ขออภัยด้วยแม่เราเห็นเป็นเบอร์1เบอร์47ครับคันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันดับเปลี่ยนแล้วครับอันดับ1และอันดับ2นี่เอลนำแล้วครับตอนนี้ลิควิโมริตามครับ เอาคืนไหมเอาคืนไหมเอาใครไปเกี่ยวถอยไปหลบไปก่อนครับรถนอกรอบนี่หลบไปครับข้างหลังเข้ามาแล้วหลบครับหลบให้แล้วครับหลบให้แล้วครับเอาแล้วตอนนี้โค้งฮอนด้ายิงตรงเข้ามาเข้าโค้งโตต้าขวาเข้าทางตรงครับตรงนี้ครับ โอ้ยรอบมันก็งวดขึ้นมาครับเอาคืนไหมมานพจะเอาคืนจากพีรศักดิ์ไหมเอาคืนไหมแทงขวาขึ้นมาได้แน่นอนตรงนี้สุดทางตรงนี่ต้องวัดกันตรงนี้ใครจะยกก่อนใครจะยกก่อนใครจะยกก่อนรอบสุดท้ายด้วยได้ไหมเอาคืนได้ไหมเอาคืนได้ไหมสุดขึ้นทางตรงนี้ก่อนขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก็ตรงนี้อย่ายอมแทงขวาขึ้นมาเอวแทงซ้ายขึ้นมาแทงซ้ายขึ้นมาโอ้ตรงนี้เรียบร้อยครับยูเทิร์นหลังเขานี่เพราะว่าลิฟควิโมลี่ของมานพนี่ได้ขวาครับยูเทิร์นหลังเขานี่ เลสซิ่งไลน์นี่เอาคืนมาแล้วครับตำแหน่งจ่าฝูงรอบสุดท้ายเหลืออีกครึ่งรอบสนามเท่านั้นเข้าโค้งร้อยอามายิงตรงมาครับตอนนี้นี่ นำได้เพียงรอบเดียวครับสำหรับพีรศักดิ์ชัยกุลนำดี เข้าร้อยอาครับขวาอีกทีถึงครับ ขวามาแรงๆครับลอดซุ้มยาง IRC แล้วเหลืออีกเพียงครึ่งสนามเท่านั้นครับตรงนี้นี่ผ่านป้าย PTT มาแล้วนี่กำลังลอดซุ้มยาง IRC ตรงนี้ครับเข้า S1 ตรงนี้เดี๋ยวต้องวัดกันตรงนี้นะครับเข้า S1 มาแล้วครับกำลังยิงเข้ามาเข้า S2 อีกทีหนึ่งครับ S2 แล้วก็ขวาอีกทีของโค้งฮอนด้าต้องเบียดครับต้องเบียดครับอย่างนี้เสร็จมานพครับ แทงขวาขึ้นมาแทงขวาขึ้นมาตัวโค้งฮอนด้าโอ้โห อย่างนี้เรียบร้อยโอ้เมื่อกี้ สวยจริงๆครับแม่ กำลังไม่พอครับกำลังไม่พอเรียบร้อยครับอย่างนี้นี่ธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าครับ เรียบร้อยครับหนึ่งสิงห์มานพจิตธรรมวพรครับรับหมากรุกอัพธงหมากรุกเป็นคันแรกเลยมีพีรศักดิ์ใจกุลอันดับที่2อันดับที่3อัครธรสุวรรณ แล้วก็อันดับที่4พันเทพพัฒนดรงพร อันดับที่5อดิเทพ ทันพิสิทธกุลครับแหมขออภัยด้วย เรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ 44 สนุกมากครับ การแข่งขันโตโยต้าเรซซิ่งคาร์ไทยแลนด์ เดี๋ยวเรามาดูกันรุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไปนี่โอ้สนุกนะ 47-2 นี่พิกอัพเมื่อกี้ดูรถเก๋งไปแล้วมาดูพิกอัพกันบ้างครับรุ่นนี้30 คันโอ้โห2 กิโลกับ400 เมตรความยาวของสนามพีระนี่รถ30 คันครับเต็ม track ทั้งควันทั้งรถนะครับเปิดเกมขึ้นมาก่อน30 คันนี้มีณัฐวุฒิพึ่งพรมจักรพันธ์นิรุตกิติพงษ์ชัยวัฒน์จิรายุ ทัศนัยทวีศักดิ์สุนทรนิคมโอ้โหแต่ละคนนี่ถ้าอ่านแล้วก็แข่งกันไป2รอบยังอ่านชื่อไม่หมดครับ เปิดเกมขึ้นก่อนนี่หมายเลข182ครับ182จักรพันธ์วรรัตน์ครับขออภัย มีเท่าไหร่เปิดกันให้หมดครับเทอร์โบนี่หัวฉีดนี่ แม่สนามที่2นี่31กรกฎาคมถึง12 สิงหานี่รุ่นนี้ต้องมีการบล็อกเรื่องควันดำกันครับเพราะว่าทางราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุยกันแล้วครับเรื่องควันดำ เรื่องมลพิษนี่เป็นเรื่องที่สำคัญครับ ทางผู้จัดเองคุณอดิศักดิ์มาซอก็ได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการทีมและอู่ทั้งหลายว่าเฮ้ยเรื่องขอลดควันดำหน่อยเรื่องเทอร์โบนี่เรื่องหัวฉีดนี่ปรับกันหน่อยลงมาหน่อยอย่าเปิดให้หมดอย่างนี้นี่โอ้โหควันมันเยอะครับ หมายเลข132ครับตอนนี้ณัฐวุฒิ ยังเป็นผู้นำและตามมาด้วยหมายเลข182ครับจักรพันธ์ ตามเป็นอันดับที่2 34ครับนิรุตซาฟาอี นิรุตซาฟาอีนี่มาเป็นอันดับที่3กิติพงศ์ หมายเลขเท่าไหร่เอ่ยหมายเลข10 34ครับตอนนี้กิติพงศ์นิรุตโอ้โห34นี่ยังขุกขิกครับตำแหน่งเปลี่ยนครับแต่ตำแหน่งจ่าฝูงนี่ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมผู้นำ1เอ้าเป็น132ณัฐวุฒิครับคันสีก็เขียนเป็นณัฐวุฒิยังเป็นผู้นำ182นี่1กับ2ครับ ยังขุกคลิกครับแม่12นี่1กับ2ครับ ขึ้นเขายูเทิร์นหลังเขาขวาเข้า100R ตอนนี้อันดับที่3นี่ จะเป็นของหมายเลข18หรือหมายเลข34 แต่มาดูคู่นี้ครับ1กับ2เอาติดมาอีกคันหนึ่งครับอันดับที่3 34นี่รุตซาฟาอีมมาเป็นอันดับที่3 34จริงด้วยคันสีขาวจำง่ายครับเขียวแดงขาวครับ1 2 3ครับเขียวแดงขาว1 2 3นี่เลี้ยงกันมาเลยครับโอ้6รอบสนามเหมือนเดิม ไม่มีใครยอมใครกันเลยครับอันดับ3อันดับ4 4มาอีกคันหนึ่งแล้วหมายเลข18กิติพงศ์นิพาพันธ์ครับ4คันนี้ถือว่าเสียสิ่งกระทิงและทั้งนั้นเลยครับไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียววัดก็ได้อู่ครับอู่ครับ <laughs> ใครยืนแป้น1 2 3 4 5นี่โอ้ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะครับ เหมือนอย่างแปะไก่นครปฐม1308นี่ลูกค้าเยอะครับต้องจองล่วงหน้าครับ อู่แปะไก่ ภูดิต ชวะชาวสวน <laughs> นี่ครับหมายเลข18อยู่อันดับที่4ครับ4เอาที่3ตอนนี้อยู่ที่3 34แทงซ้ายขึ้นมาเรียบร้อยตกไปอยู่ที่4ไม่น่าทักเลย18ตกไปอยู่ที่4ครับทำให้รุด หมายเลข34นี่ขึ้นมาอยู่อันดับที่3นี่ครับสันสีก็ขาวนี่ เอามีเป๋มีเป๋มีเป๋ อูบังมัดอูบังมัดอูบังมด <laughs> อูบังมดโอ้โหฟันเยอะนี่คือกลุ่มหลังครับกลุ่มหลังนี่ โอ้โห ในรุ่นนี้มี class A Open class B แล้วก็ New Gen Junior อู้4รุ่นครับแข่ง4รุ่นครับแข่งจบแล้วแยกรุ่นให้ครับแต่ดู overall ครับเราดู overall กันก่อนนะครับว่าตอนนี้132นิ ณัฐวุฒิพึ่งพรหม ณัฐวุฒิพึ่งพรหมนี่ครับ เอาละจะเอาคืนแล้วครับ34กับ18นี่อันดับ3และอันดับที่4 1 2 3อ้าวโดนไหมโดนไหมจักรพันธ์จะขึ้นหัวแถวหรือเปล่า <laughs> ได้ไหมยังโอ้เสียของครับ นี่คืออันดับ3และอันดับที่4 18ได้ตกไปอยู่ที่4นะครับ3 4 3 2 3 4 2 3 4ยังเรียนเข้า100 R ครับยิงตรงเข้ามา โอ้โหสาดมาเลยครับเรียกภาษาบอกสาดเข้ามาเลย S1 นี่เต็มเต็มมาเลยครับ6รอบสนามใกล้แล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับมากำลังแย่งอันดับที่3กันอยู่ตอนนี้นี่1กับ2 1 3 2กับ1 8 2ไปแล้วครับเข้าไปอยู่ข้างหน้าคู่หน้าเขาฟัดกันไปแล้วโอ้โห โอ้แต่132นี่ไปไกลแล้วครับณัฐวุฒินี่182จักรพันธ์มีห้อยครับมีห้อยลงมาไหวไหมต้องไหวดิโอ้ยมีติดเข้ามาแล้วครับอันดับ2อันดับ3และอันดับที่4นี่ โอ้ยหวาดเสียวมีหวาดเสียวครับ ไหวไหมครับหมายเลข182จักรพันธ์ จักรพันธ์ ต้องยื้อให้อยู่นะครับต้องยื้อให้อยู่นะครับข้างหลังมาเป็นแผงอย่างนี้นี่ หมายเลข182เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับเกิดอะไรขึ้นกับ182จักรพันธ์หรือเปล่า ต้องประคองไว้ปิดไว้ใส่หมวกกันน็อกไว้ปิดไว้ให้ดีนี่เพราะว่านิรุตที่มาแรงเหลือเกินคันเขียวขาวคันที่เขียวนี่คือผู้นำโอ้โหไปไกลเลยครับผู้นำนี่ โอ้โหไปแบบไม่รอพวกเลยครับนี่โชว์พาวเลยก็เรียกโชว์พาวเลยครับนี่ความแรง นี่คือผู้นำครับ ณัฐวุฒิพึ่งบุญ ลงในรุ่นของคลาส A ครับความเร็วเฉลี่ยนะครับ1นาที13ครับต่อรอบของสนามพีระเซอร์กิตพัทยาความยาว2กิโลกับ400เมตรนะครับ เขาวิ่งอยู่1นาที13จุดเรียบร้อยครับลำธงหมากรุกเป็นคันแรกครับ132ณัฐวุฒิพึ่งพรหม และตามมาด้วยหมายเลข182จักรพันธ์ วรรณรัตน์อันดับที่2อันดับที่3ครับเข้ามารับธงหมากรุกนิรุตซาฟาอีอันดับที่4กิติพงศ์ นิราพันธ์และอันดับที่5ครับชัยวัฒน์อนุรักษ์รักษาครับในคัส A นี่คือ overall ครับอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
จะไปไหน
เอาคันนี้ไปเลยเหรอ
นู่น คันโน้น
จิตวิญญาณเดียวกัน Yamaha R Series Racing Spirit
สวยขนาดนี้ใครๆก็ติด YSS โชคดีไม่ต้องพึ่งโชค
ความทรงจำ จะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha XSR 155 Sport Heritage
New Scoopy i Club 12 Remarkable Me เท่ใหม่ โลกไม่ลืม
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
รายการ World of Speed นำเสนอโดยแว็กวันผลิตภัณฑ์ car care นวัตกรรมเพื่อคนรุ่นใหม่ King เซนราเกาะความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับแม่รุ่นนี้ครับ48เมื่อกี้ชมปิกอัพไปแล้ววันนี้เอารถเก๋งสลับครับ48รุ่นนี้23คัน พิทักษ์ยูสุขอิทธิชัยชนะเดชขจรศักดิ์สุทธินันท์อาภรณ์รัชตะอนุวัฒน์ณัฐวัฒน์โอ้โหนพรัตน์เฉลิมพล เยอะครับ อ่านกันไม่หวาดไม่ไหว23คันครับโรลิงสตาร์ครับ แดงดับขึ้นแล้วเปิดเกมขึ้นมาก่อนนี่หมายเลข48นี่กับพิทักษ์อยู่สุขหรือเปล่าใช่ด้วย <laughs> ฮ่าว ดีดหนีออกกลุ่มเข้ามาครับพิทักษ์อยู่สุขโดยมีรถหมายเลข207ครับ207นี่ใครเอ่ยอ้าวอยู่ที่ไหน207นี่ สหรัฐแม่ไม่ใช่สหรัฐนะครับแม่เป็นโควิดมากที่สุดในโลกอยู่ในขณะนี้สหรัฐครับอยู่มาอันดับที่2ครับสหรัฐอาริยกุลครับ หมายเลข137มาอีกคันหนึ่งและเห็นแวบๆนี่กิตภาสบัวดำนี่ new gen ครับรุ่น new gen รุ่นนี้นักแข่งมือใหม่ๆล้วนๆแกะกล่องครับ แหม racing line นี่หากันเองครับหากันเองครับมีช่องไปหมดครับในรุ่นนี้นี่48ไม่เหมือนรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นี่เขา racing line เขาแม่นครับ ลายของสนามพีระนี่มาลายไหนลายนั้นครับแมตช์รุ่นนี้นี่คือรุ่นมือใหม่ มือใหม่นี่ก็ต้องอีกเยอะครับ ต้องใช้ชั่วโมงบินอีกเยอะมากเลยทีเดียว หมายเลข9ครับหมายเลข9อภิชัย ชนะคตนี่ในคัดบี ตามมาเป็นอันดับที่3ครับ โอ้แต่ผู้นำนี่พิทักษ์อยู่สุขนี่เอ้าเรียบร้อยเม่งกำแพงไปคันหนึ่งแล้วครับวันนี้นี่ โอ้ น่าจะเป็นหมายเลข119จตุพรพึ่งบุตรหรือเปล่าครับมาเรียบร้อยครับจอดไปหนึ่งแล้วครับเหลือ24คันครับตอนนี้นี่ <laughs> หมายเลข200ครับสุทธินันท์โพเจริญครับตอนนี้อยู่อันดับที่4ในขณะที่11114ภาสกรสุภศิลปินเอ้ยสุภศิลปินขออภัย <laughs> อยู่อันดับที่5ไล่กันมาครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับตอนนี้เรียงกันแล้วครับเริ่มจะเรียงมาแล้ว นี่ครับ รุ่นมือใหม่จริงๆครับ139 139อยู่อันดับที่6รัชตะขำประสิทธิ์สันสีแดงๆนี่ ตามมาด้วยหมายเลขอนุวัฒน์ปัญญาวัฒน์ใน345หมายเลข139ครับ139อยู่อันดับที่5ครับตอนนี้อยู่ล่วงไปอยู่6เลยครับตอนนี้นี่ตอนนี้อยู่อันดับที่6เลยครับ139เอาขึ้นมาครับกำลังไล่บี้กับหมายเลข200อยู่ตอนนี้สิทธินันท์โพเจริญเอาจอดอีกหนึ่งครับอย่างนี้ โอ้ไฟลุกอีกแล้วครับเมื่อกี้ลุกไปหนึ่งคันนี่ลุกอีกครั้งแล้วเอาเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับ Security เรามีรอบสนามครับดับเพลิงพร้อม ลุกปั๊บชาร์จถึงที่ครับดับภายใน1นาทีครับเรียบร้อยครับ440ณัฐวุฒิบุตรทัศน์ครับคลาส C อยู่อันดับที่16ครับโอ้โหนาอยู่อันดับที่16ครับข้างหลังเขาไล่มาแล้ว นี่ครับ หมายเลข48ผู้นำคันสีดำๆนี่คือผู้นำพิทักษ์อยู่สุขในรุ่นโอเพ่น เวลาต่อรอบของเขา1นาที13396ครับฮอนด้าคันนี้วีออสคันนี้นี่หมายเลข9หมายเลข9อภิชัยชนะคตครับอยู่อันดับที่2 overall การแข่งขันครับ สนามที่2นี่31กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ครับแล้วก็ 1-2 สิงหาคมที่สนามพีระสกิจพัทยาโตโยต้าเลสซิ่งคาร์ไทยแลนด์ อย่าลืมนะครับอย่าแข่งสนุกอย่างเดียวครับ โควิดยังอยู่ครับอย่ากาดตกครับเราอย่ากาดตกครับใส่แมส ล้างเจลระยะห่างนี่อย่าไปมั่วสุมกันครับ <laughs> ต้องขอร้องกันหน่อยยุคนี้ อยู่ในช่วงของไม่ธรรมดานะครับ48ครับพิทักษ์นี่คือผู้นำขวาเข้าทางตรงไปโดยมี อภิชัยหมายเลข9ตามมาเป็นอันดับ2ครับนี่1กับ2ครับโอ้ยังห่างกันอีกเยอะเลยทีเดียว รอบสุดท้ายแล้วด้วย วิ่งรอบสุดท้ายที่3ตอนนี้กลับมาเป็นของเล็บหมายเลข320ครับ320กระจรสัตว์สวัสดิ์ศรีมงคล มาเป็นอันดับที่3และสิทธินันท์ครับหมายเลข200ตามมาเป็นอันดับที่4ตำแหน่งเปลี่ยนแล้วครับ แหม่113เฉลิมวันเฉลิมโคหาดเนี่ย overall อยู่อันดับที่10นะครับแต่คัด A ของเขาอยู่อันดับที่3 แต่ <laughs> overall อยู่อันดับที่10นี่คือกลุ่มหลังครับกลุ่มหลังครับโอ้โหทั้งหมดนี่ วิ่งกัน4รุ่นควบครับเดี๋ยวเราแยกรุ่นจบแล้วแยกรุ่นแต่เอา overall ไว้ก่อน226 226นี่นพรัตน์สว่าง วงนะครับ overall อยู่อันดับที่9ก็ใครสนใจนะ ก็ไปสมัครกันได้ครับหรือสมัครล่วงหน้าครับคุณไอศักดิ์มาซอบอกว่าต้องสมัครล่วงหน้าครับสนามที่2นี่ ที่ฟาอีสครับ ต้องสมัครล่วงหน้าครับไม่มีหน้างานแล้วครับเพราะว่าสนามที่2นี่เราต้องดูครับว่าจำนวนรถมีกี่คันจำนวนคนมีกี่คันนะครับ เราต้อง safety เรื่องโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า มาแล้วครับธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าเรียบร้อยอย่างนี้นี่48พิทักษ์อยู่สุขครับอันดับที่1อันดับที่2หมายเลข9อธิชัยชนะคตนะครับ แล้วก็ที่3ตามมาหมายเลข320ขจรศักดิ์สวัสดิมงคล อันดับที่ 4 หมายเลข 200 สิทธินันท์โพเจริญจูเนียร์นะครับและอันดับที่ 5 114 ภาสกรสุภศิลปินครับเรียบร้อยครับ นี่คือในรุ่นของ C18 นะครับ ในรายการแข่งขันโตโยต้าเลสซิ่งคาร์2020 สนามที่ 1 ครับที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาขอฝากข่าวกันหน่อยครับโตโยต้าเลสซิ่งคาร์ไทยแลนด์สนามที่ 2 ครับ31 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคมที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยา Bangkok International Motor Show ครั้งหรือว่ามอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 ครับเริ่มขึ้นแล้วเลื่อนมา 3 ครั้งครับ 15 ถึง 26 กรกฎาคมที่ Challenger Impact เมืองทองธานีครับ แล้วก็ PTT BIC Superbike ครับ การแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 1 1 2 สิงหาคมที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์ครับ Idemitsu Super Turbo ครับ สนามที่ 1 ครับ 18-19 กรกฎาคมที่ช้าง International Circuit บุรีรัมย์ครับ แล้วก็ Idemitsu TWC Rally ครับสนามที่ 1 ครับ 11-12 กรกฎาคมนี้ที่จังหวัดราชบุรีครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาเราหมดแล้วครับผมชาลวีมาคายพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
นิว18